เดียวเนี่ยไม่ได้ครับถือว่าเป็นการประมาทครับและทุกคนเข้าไปต้องสวมเสื้อเกราะนะครับฝากเสื้อแอบอยู่ครับแล้วก็เคลียร์ทีละโซนครับเคลียร์เข้าไปในห้อง บางทีเราก็ต้องใช้แบบ มาตรการในการเด็ดขาดนิดหนึ่งนะครับไปเที่ยวอ้อมแอม เราใช้ยังไงถึงเป็นการถูกต้อง ต่อต้านการก่อการร้ายสากลนะครับ นี่ก็เป็นห้องกอล์ฟ
ก็เนี่ยเป็นการเริ่มต้นของเจ้าหน้าที่เพื่อไปจัดการกับเขา
ลุกมาลุกขึ้น
นะครับถ้าฝืนนะครับเจ็บมากเลยตรงนี้นะครับถ้าฝืนต่อยเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วนะครับมาวิธีการสามารถทำให้เขาเจ็บแล้วก็สามารถพันธนาการได้แล้วนะครับเพราะเขาเนี่ย
ผู้ชั่วประเดี๋ยวนะครับ อยากให้มันติดเป็นระบบนะครับแล้วก็มีการปฏิบัติอย่าง ตลอดไปเป็นรูปธรรมนะครับ ตำบลอึดอัดอะไรต่างๆเนี่ยต้อง ในความคิดเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับ เราก็อาจจะเคยเห็นในหนังนะครับเคยเห็นว่าตำรวจเอ๊ะ มาได้เลย มาได้นะ